ลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้มีดาวศุกร์ทรงพลัง ส่งผลให้เงินเข้าดีสุดๆแล้วจะได้จากช่องทางไหนเรามาดูเจาะลึกถึงพื้นดวงเกิดของคุณกันได้เลย สวัสดีครับอาจารย์เกตเทวายินดีด้วยกับชาวลัคนาราศีกันย์แล้วนะครับต้องบอกว่ายินดีเป็นรอบที่สองเลยก็ว่าได้นะครับเพราะรอบแรกเนี่ยดาวพฤหัสบดีย้ายจากเรือนมรณะเข้าภพสุภะเมื่อวันที่สามสิบเมษายนครับ แล้วจังหวะนี้อีกจังหวะหนึ่งครับ ดาวศุกร์ครับก็จะย้ายออกจากเรือนมรณะเช่นเดียวกันก็จะไปเข้าภพสุภะครับได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับเห็นไหมครับจะมาในอีกไม่กี่วันแล้วก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ครับอยู่ยาวไปประมาณเกือบหนึ่งเดือนครับถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนครับเป็นช่วงเวลาที่ดีต่อใจครับอาจารย์เกตเทวาก็จึงทำคลิปเจาะลึกให้กับชาวกันเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ ดีอย่างไรดีตามนี้ครับ ดาวเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พาหมองเห็นไหมคือดูดวงจะมีเรื่องเรือนภพเรือนนี้เป็นเกษตรแปลว่าเรือนนั้นแน่นแน่นแน่นเนื้อเนื้อเต็มเต็มอ่ะอ่าแล้วดูครับดาวศุกร์เป็นดาวเกษตรในภพสุภะแปลว่าความสุขความสำเร็จความเจริญผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์เห็นไหมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ดาวศุกร์อีกเรือนภพหนึ่งก็เป็นดาวการเงินของชาวกันด้วยครับดาวการเงินไปสถิตในภพสุภะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีว่าแน่นหนาก็คือเงินจะมาแบบแน่นๆเน้นเน้นเนื้อเนื้อก้อนใหญ่ก้อนโตครับนะนี่เป็นการถ่ายภาพรวมว่าชาวกันจากวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปมีลู่ทางมีช่องมีโอกาสที่จะทำแล้วได้เงินดวงเปิดฟ้าเปิดเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นจะต้องรีบลงมือทำนะครับแล้วก็ฝากเลยนะครับว่ามาวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ไม่ใช่ว่าทำคลิปลงไปวันนี้อ้าวยังไม่มีเลยยังจนมากก็เป็นไปได้ครับเพราะยังไม่ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาไงครับแต่ถ้าหลังยี่สิบเอ็ดมาแล้วก็นี่แหละครับน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักใช่ไหมครับก็ลุยทำสิครับจะได้มีเงินกับเขาสักทีนึงอ่านี่เป็นการถ่ายภาพรวมดาวจร แต่ ที่บอกไปดาวศุกร์เนี่ยมารอนะเจอดาวพฤหัสเจอดาวอาทิตย์เจอดาวมฤตยูโอ้โหปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวนะครับในปีนี้เลยก็ว่าได้ที่ดาวศุกร์จะไปเจอดาวพฤหัสเห็นไหมครับเพราะถ้าเข้าสิบสี่มิถุนายนไหมดาวศุกร์ก็จะย้ายออกเหลือแต่ดาวพฤหัสเห็นไหมก็จะไม่ได้ดีอย่างนี้เพราะนั้นโอ้โหดาวศุกร์ดาวการเงินดาวแห่งความสำเร็จเจอดาวพฤหัสก็ดาวแห่งความสำเร็จอีกดวงหนึ่งอ่ะมันจึ้งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกท่านลงมือทำให้เต็มที่แต่ทีนี้อาจารย์จะมาเจาะลึกครับว่า เราอ่ะจะได้มากได้น้อยได้ง่ายได้ยากได้จากอะไรโฟกัสตรงไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับดาวศุกร์ตอนเกิดด้วยนะครับว่าไปอยู่ในราศีอะไรภพอะไรเนี่ยจะบอกได้หมดเลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งใจฟังกันเลยนะครับ น่ารูปนี้เลยครับ การที่จะฟังคลิปนี้แล้วได้ผลดีมากๆครับก็คือต้องไปผูกดวงดูดาวศุกร์หรือเลขหกในพื้นดวงเกิดเราครับไปอยู่ตรงไหนครับแล้วถามว่าใครรู้แล้วรอฟังแต่ใครยังไม่รู้ทำตามนี้ครับเข้าไปที่ Google ครับพิมพ์คำว่าผูกดวงลัคนาตามนี้เลยนะครับทุกเว็บก็จะให้เราใส่วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดครับอ่าพอเราใส่เสร็จเนี่ยก็จะได้รูปดวงมาก็จะคำนวณผลให้นะครับแล้วก็เช็คอันดับแรกครับ ลัคนากันย์ถูกต้องหรือไม่อ่าบางคนไม่ได้อยู่กันก็ไปฟังลัคนาที่ถูกต้องพระลัคนาแม่นยำกว่าราศีครับ ต่อมาครับเช็คช่องที่สองดาวศุกร์เลขหกครับวงในเนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือวงใน ที่อยู่ในวงกลม ดาวศุกร์ในดวงตัวอย่างเนี้ยอยู่ราศีเมษถ้าถามว่าภพอะไรก็ภพมรณะเมื่ออาจารย์พูดถึงตรงนี้ก็จะเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงไงครับว่าจะได้จากไหนก็ไปโฟกัสตรงนั้นเห็นไหมเราก็จะได้รู้สักทีว่าเงินมันจะมาหรือไม่มานะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ดาวศุกร์สถิตราศีพฤษภตั้งแต่เกิดครับก็คือตอนเกิดก็อยู่ราศีนี้จรมาอยู่ราศีนี้โอ้โหศุกร์เจอศุกร์ก็ double โชค double เฮงครับมีเกณฑ์ได้มากได้เยอะนะครับแน่นๆเลยได้เงินแน่นก้อนใหญ่ก้อนโตได้ได้จากไหนได้จากแดนไกลได้จากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้จากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะได้จากเข้าวัดเข้าวาทำบุญเสริมดวงโอ้โหนี่ได้หมดเลยนะหรือช่องช่วงนี้ทำอะไรมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้ง่ายแล้วเงินมาเยอะครับแหมใครมีดาวศุกร์อยู่ราศีพฤษภคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับยินดีด้วยครับ ต่อไปดาวศุกร์สถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับเห็นไหมก็ย้ายเข้าสู่เรือนกรรมะคือการงานไงก็แสดงว่าเงินมาจากงานเพราะฉะนั้นต้องตั้งใจทำมาหากินหรือช่วงนี้ไปทำงานเยอะๆทำมากๆทำหลายอย่างทำหลายจ็อบงานลาดงานหลวงไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนดาวการเงินไปอยู่ในเรือน ดาวพุธก็คือต้องสื่อสารเจรจาติดต่อเนี่ยพูดจาเยอะๆสื่อสารเยอะๆนะครับไลฟ์สดเยอะๆอ่าหรือสอง ราศีมิถุนเป็นคนคู่ก็ต้องทำอะไรเบิ้ลๆทำมากกว่าหนึ่งอย่างเห็นไหมนี่ต้องทำอะไรตามนี้นะแล้วจะมาเยอะแสดงว่าตรงนี้ก็มีเกณฑ์ได้มากได้เยอะครับยินดีด้วย ต่อมาครับ ดาวศุกร์ตอนเกิดสถิตราศีกรกฎตั้งแต่เกิดครับโอ้โหอันนี้ดีสุดๆครับเพราะเป็นสถิตอยู่ในภพลาภะกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหมาเองเงินไหลมาเทมาทำน้อยได้มากผู้ชายมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมอุปถัมภ์เป็นจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จอ่ะก็เป็นราชาไง ต่อมาดาวศุกร์ได้ณละอุดมเกณฑ์เห็นไหมได้สองเด้งเฮงสองต่ออ่ะช่วงนี้ได้เลยแบบเบิ้ลเบิ้ล double bonus double package อ่ะโอ้โหเรียกว่า ดีสุดๆเพราะนั้นใครตอนเกิดอยู่กรกฎก็ยินดีด้วยนะครับจะเสี่ยงโชคก็ได้ทำมาหากินก็ได้อีกนะครับแล้วก็มีคนมาอุปถัมภ์มีสายเปย์อีกโอ้โห สุดๆครับบอกเลยนะเห็นไหมเนี่ยแตกต่างกันแล้วทำไมบางคนได้มากได้น้อยอันนี้ได้มากและได้ง่ายด้วยอ่าเพราะอยู่ในเรือนลาภะและ service บริการอีกนิดหน่อยนะเอาอกเอาใจนะโอ้โหมาถล่มทลายแต่ก็อย่างที่ว่ามาแค่เดือนหนึ่งมันเดือนหนึ่งตรงนี้ทำให้เต็มที่เลยนะครับรวยเลยนะครับ ต่อมาดาวศุกร์สถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับอ่าอันนี้จะเกมเปลี่ยนแล้วนะครับเพราะดาวศุกร์ไปสถิตอยู่ในภพวินาศครับภพวินาศเนี่ยมันต้องแปลว่าได้ยาก ได้น้อยเหนื่อย อ่าเห็นไหมต้องไปแก้ปัญหานะครับถึงจะได้ต้องไปทำผ่านโลกออนไลน์อาจารย์ดูมาเป็นหมื่นๆดวงเนี่ยใครที่ดาวการเงินเป็นวินาศนะบอกเลยไปทำผ่านโลกออนไลน์จะได้เงินง่ายได้เงินเยอะไปทำผ่านแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับเป็นเน้นแก้ปัญหาเบื้องหลังไม่ต้องออกตัวแรงอย่างเงี้ยมันถึงจะมีเงิน แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่าเหนื่อยหน่อยนะ เห็นไหมแต่ละคนได้ไม่เท่ากัน ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีกันมาตั้งแต่เกิดครับ อันเนี้ยดาวศุกร์ทับตัวได้องค์เกณฑ์เห็นไหมก็แปลว่าเงินเข้าแหละเงินทับตัวแต่ด้วยความที่เป็นเงินเป็นนิดเนี่ย ก็เลยได้น้อยครับ ได้น้อยแล้วอยากได้เยอะๆไหมอยากได้ใช่ไหมก็ต้องทำเยอะๆทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าไปเลยหรือสะสมอ่ะเรียกว่ามาทีละสิบอ่ะแต่มาสิบครั้ง ก็ได้หนึ่งร้อยเหมือนกันร้อยล้านก็ได้แต่ถ้าดาวศุกร์ตอนเกิดอยู่ราศีกรกฎเนี่ยบางทีเข้ามาสองครั้งก็ได้ร้อยล้านหรือบางครั้งมาครั้งเดียวได้ร้อยล้านเลยเข้าใจไหมเห็นไหมมันแตกต่างกันมันต้องทำอะไรเยอะๆนะครับแล้วไปเน้นแก้ปัญหาหรือเรียนอีกอย่างไปทำอีกอย่างก็ดีนะครับดาวเป็นนิดไม่ได้แปลว่าเสียหายนะแปลว่ามักจะไม่ตรงสายครับแล้วจะได้เงินเยอะนะเห็นไหมฝากไว้แล้วก็เกิดจากตัวเราเป็นหลักถ้าตัวเราขยันตั้งใจลงมือทำช่วงนี้ยังไงก็ได้เงินครับยินดีด้วยครับ ต่อมาครับ ดาวศุกร์ครับตอนเกิดสถิตราศีตุลเลยอ่าอันนี้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแน่นหนาไม่พาหมอตั้งแต่เกิดแล้วจรมาเป็นเกษตราธิบดีอีกอันนี้เดิมดีจรมาดีดีมากรวยมากทำอะไรก็ประสบความสำเร็จยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีมีเกณฑ์ได้เงินได้ทอง นะครับ คิดดีทำดีพาลูกค้าไป entertain ได้กินของอร่อยนี่อิ่มจังตังอยู่ครบ ทำอะไรก็ได้เงินได้ทองอาหารการกินเสื้อผ้าความงามนี่ทำไปเลยนะครับเนี่ยแล้วคนดาวศุกร์ดีตั้งแต่เกิดมีสิทธิ์หน้าตาดีเลยนะสวยหล่ออ่านี่ก็ได้เหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้แจ๋วเลยนะใครมีดาวศุกร์อยู่ราศีตุลเนี่ยคอมเมนต์มาแสดงตัวกันหน่อยนะ คุณคือเศรษฐีเลยนะครับ ต่อมาดาวศุกร์สถิตราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับ ดาวศุกร์นะครับได้ตำแหน่งนะครับศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหมก็มีเกณฑ์เจริญร่ำรวยครับอ่าและดาวศุกร์ได้ณละอุดมเกณฑ์อีกโอ้โหเห็นไหมก็ได้สองเด้งเฮงสองต่อได้จากการติดต่อสื่อสารเดินทางพูดคุย keep connection พบปะเจรจาแต่ช่วงนี้อย่าอยู่กับที่อย่าอินดี้อย่าติดติดไม่ได้นะต้องไปต้องเปิดตัวพบปะเดี๋ยวจะมีลู่ทางช่องทางหรือค้าขายจะดีมากก็ไปขายของไปไลฟ์สดไปพูดเยอะๆจะประสบความสำเร็จและดาวศุกร์อยู่บ้านดาวอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาดาวอังคารไม่ได้ความขยันก็ยิ่งขยันก็ยิ่งดีนะครับนี่ทำตามนี้ได้เลยถึงแม้จะเป็นปุปุปะปะก็แปลว่าได้ได้ไม่เยอะไงแต่ถ้าดวงเราดีอ่ะเราออกไปพบปะมีเมตตามหานิยมเจอคนมากมายเนี่ยเดี๋ยวมันมาเองครับก้อนใหญ่ก้อนโตก็ทำได้ครับ ต่อมาดาวศุกร์สถิตราศีธนูตั้งแต่เกิดอันนี้ก็ได้สองตำแหน่งครับตอนเกิดตำแหน่งแรกก็คือมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจถ้าคนมันมียศมันก็ต้องมีตังค์แต่ก็ต้องโลดโผนโจรทะยานเหนื่อยหน่อยนะครับและดาวศุกร์ก็ได้ณละอุดมเกณฑ์เห็นไหมก็ทำงานสองอย่างมีรายได้สองทางสามทางหลายธุรกิจทำไปเลย นะอันนี้แปลว่าเดิมดีจรมาดีนะแล้วอยู่ใน เรือนพันธุก็มีเกณฑ์ขายบ้านขายรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ไปทำอะไรเกี่ยวกับ คนที่บ้านเห็นไหมหรือไปหากินก็ไม่ต้องไปหากินไกลมากแถวบ้านเราก็ได้เงินได้ทองแล้วเห็นไหมก็คือโดดเด่นเลยเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นหรือมีบ้านไปซื้อบ้านจะได้บ้านใหม่ก็ได้จังหวะแบบนี้เห็นไหมก็จะมั่นคงแหละครับแล้วก็มีกินจะได้เยอะเพราะฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ใหญ่ก็ต้องเยอะแต่เหนื่อยลากเลือดทรหดหน่อยนะครับสู้ๆนะต้องทำนะจะได้ได้เยอะๆนะครับ ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเทวีโชคครับแสดงว่าต้องไปอิงกับผู้หญิงใช้ผู้หญิงเป็นสื่อกลาง เป็นจิ๊กซอว์แห่งความสำเร็จในการได้เงินนะหรือเกี่ยวกับคุณแม่ก็ได้เห็นไหมแล้วดาวศุกร์ไปอยู่ในภพปุตตะแปลว่าลูกก็ได้อ่าลูกพารวยลูกให้เงินช่วงนี้ลูกถูกหวยลูกได้เงินลูกเอาเงินมาให้อ่าหรือสอง อ่าไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยอ่าเขาเสี่ยงโชคแล้วถูกอย่างนี้ก็ได้อ่ามีดูเรื่องเสี่ยงโชคเหมือนกันนะปุตตะแปลว่าเสี่ยงโชคก็ได้ ต่อมาปุตตะแปลว่างานเป็นจ็อบๆไงก็คือมีงานเล็กๆเข้ามาครับแต่ทำไปเลยหนึ่งเดือนเนี้ยเล็กๆก็จริงแต่เข้ามาสิบงานยี่สิบงานนี่รวยได้เหมือนกันนะแต่ต้องเหนื่อยหน่อยเพราะอยู่ในบ้านดาวเสาร์ไงต่อสู้อึดถึกทนนะครับแต่ละคนได้ง่ายได้ยากเนี่ยไม่เท่ากันแล้วนะครับตรงนี้ อันนี้เปิดเผยเลยคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับ ต่อไปดาวศุกร์สถิตราศีกุมตั้งแต่เกิดครับอันนี้เหนื่อยครับเพราะไปเราอยู่ในภพอริครับ โอ้โหต้องไปแก้ปัญหาไปบุกเบิกไปฝ่าฟันอันนี้มีเกณฑ์ได้น้อยถ้าทำเท่าเดิมครับแต่ถ้าอยากได้เยอะในห่วงช่วงเวลานี้หลังยี่สิบเอ็ดพฤษภาไปแล้วถึงสิบสี่มิถุนาก็ต้องทำเยอะๆทำเป็นสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าครับเน้นแก้ปัญหาตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทไปเลยออนไลน์ด้วย แล้วอยู่ในบ้านพระราหูก็ต้องออนไลน์หรือทำภาคกลางคืนหน่อยก็จะดีครับเห็นไหมหรือช่วงนี้กู้หนี้ยืมสินอ่าต้องการเงินมาหมุนต้องการเงินมาทำธุรกิจก็กู้ผ่านได้เงินแต่เป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้กินเปล่า นะแต่ละคนแตกต่างกันแล้ว ต่อมาครับดาวศุกร์สถิตราศีมีนตั้งแต่เกิดอันนี้ตำแหน่งมหาอุดก็ยิ่งใหญ่มากมายเวลิมาศไปเกณฑ์ได้เยอะครับสองได้หน้าละอุดมเกณฑ์นะเห็นไหมได้สองตำแหน่งแต่ก็ระวังเรื่องความรักด้วยจะปวดหัวหน่อยนะครับแต่ถ้าถามเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยมีเกณฑ์ได้มากเลยได้เยอะครับอยู่ในภพปัตตานีแปลว่าได้จากคู่ครองคนรักหุ้นส่วนได้จากลูกค้าก็แสดงว่าช่วงนี้ก็ต้องโอเพนเลยไปติดต่อไปขายไปทำมาหากินเยอะๆนะเห็นไหมก็จะถูกก็จะรวยแล้วจะได้มากเลยนะครับดวงแบบนี้ได้เยอะเสียเยอะครับเวลาได้ก็ได้ใหญ่เสียก็เสียใหญ่มันเป็นเรื่องปกติครับ แต่หลังยี่สิบพฤษภาได้แน่นอนครับ ยินดีด้วยนะแหมใครมีดาวศุกร์สถิตราศีมีนคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะโอ้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ดาวศุกร์สถิตราศีเมษครับตั้งแต่เกิดสุดท้ายครับอันนี้อยู่เรือนมรณะและเป็นปูปะปะอันนี้บอกเลยถ้าทำเท่าเดิมได้นิดเดียวได้กระจ่อยลอยได้แบบเหมือนฝนตกปล่อยๆไม่ใช่ฝนตกหนักอะหลอมแหลมมากเลยนะเพราะนั้นดวงนี้เมื่อรู้เมื่อฟังต้องขยันสู้ลุยไปทำอะไรกับต่างประเทศแก้ปัญหามือสองออนไลน์ตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมฟื้นฟูรีโนเวทครับไปทำให้เขาดีขึ้น นะอ่าแล้วได้มาก็ไม่เก็บเป็นเงินสดเอาไปแปรรูปทรัพย์สินอีกก็จะเป็นการดี ก็เรียกว่าได้น้อยได้ไม่เยอะแต่ถ้าทำหนักทำมากทำตรงกับที่พูดเมื่อกี้นี้นะมีเกณฑ์ได้เยอะเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เห็นไหมก็ฝากไว้ด้วยแต่ละคนได้ไม่เท่ากันแต่ละคนอยู่ตรงไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้และอย่าลืมครับกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพราะว่าดาวมาดีอย่างเงี้ยผมทำคลิปให้ฟังก่อนลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนไงเพราะเราส่งไปก่อนทำก่อนรวยก่อนเลยเห็นไหมแล้วก็กดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กันเยอะๆได้เลยนะครับแล้วที่สำคัญก็คือว่า ข้างล่างมันมีกลุ่มปุ่ม Super Thanks ครับรูปหัวใจแล้วก็ตัว S ดอลลาร์ก็จะสามารถ Super Thanks ตั้งแต่สามสิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทได้หมดเลยเอาที่สะดวกครับที่เราไหวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆได้เลยนะครับตรงนี้ และอาจารย์ก็อยากจะบอกนะที่อาจารย์ถ่ายเมื่อกี้เนี้ยเป็นการถ่ายดาวจรก็คือดาวศุกร์แค่ดวงเดียวนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ตอนเกิดอยู่ตรงไหนเห็นไหมก็แค่คู่เดียวแต่ของจริงครับเนี่ยมันต้องดูทั้งดาวในวงกลมสีน้ำเงินและดาววงกลมวงนอกก็คือดาวเดิมสิบดาวจรอีกสิบอีกสิบสองเรือนภพอีกแปดทักษะอีกฤกษ์เกิดอีกตียางนวางอีกโอ้เยอะแยะเป็นหมื่นๆความน่าจะเป็นที่เกิดกับเราได้แต่อาจารย์ดูดวงแค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแล้วอีกไม่นานก็จะขึ้นแล้วครับเพราะอยู่ตรงนี้มานานแล้ว add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับสแกน คิว อาร์ Code ทำตามที่ไลน์บอกแล้วประกันที่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาครับบางคนเข้าใจไงปุ๊บปั๊บจองเดี๋ยวก็จัดคิวแล้วก็ดูเห็นไหมเพราะอาจารย์ full time แต่บางคนก็จะแบบนู่นนั่นนี่นู่นอะไรก็ไม่รู้นะครับสุดท้ายก็ นานเลยทีนี้เพราะคิวมัน run ตลอดนะก็อยากจะฝากตรงนี้เพราะฉะนั้น โอนจองมาได้เลยครับได้ดูแน่นอนอาจารย์ full time แล้วมีสีมงคลเลขมงคลมีทางออกบอกทางแก้กันให้ครบเลยนะครับ และนอกจากนี้ครับอาจารย์เห็นเลยนะครับว่าธนาคารไทยเครดิตครับจับตลาดสายมู match คู่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ครับก็คือถ้าท่านทำธุรกิจนะครับแล้วอยากให้ขายดียอดปัง ยินดีครับเพราะว่าการตลาดสายมูเนี่ยสามารถไปดูดวงนอกสถานที่ได้นะหรือออกอีเวนต์เนี่ยเหมือนในภาพเนี้ยที่อาจารย์ไปออกรถ อีซูซุอ่ะเห็นไหม MU-X อ่ะ MU-X Day อย่างเงี้ยอ่ะก็ไปพูดบนเวทีใครซื้อรถก็ได้มาดูดวงส่วนตัวกันอีกเนี่ยเห็นไหมเพราะนั้นทำให้ยอดขายเพิ่มและดวงผมว่าฤกษ์เกิดนะดีมากไปกินข้าวที่ไหนร้านคนเข้าตึมเลยตามมาเพียบเพราะฉะนั้นถ้าได้ผมเนี่ยไปอยู่ในออฟฟิศของท่านไปพูดเรื่องดวง รับรองเลยเดี๋ยวออฟฟิศท่านก็จะยอดพุ่งกระจายอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีแต่ได้กับได้เลยครับเพราะฉะนั้นติดต่อ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าครับพิมพ์ว่าออกอีเวนต์สายมูค่ะ อ่าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะมีบอกไปว่าจะทำยังไงบ้างนะครับอันนี้ฝากเลยนะใครอยากให้อาจารย์ ทำการตลาดอีเวนต์สายมูบอกได้เลยครับ และช่วงนี้มีดาวพฤหัสบดีย้ายครั้งใหญ่ในรอบปี อาจารย์เกรทเทวาจึงเปิดฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี กับองค์พ่อพระพิฆเนศปางครอบครัวมีความสุข เพราะดาวพฤหัสบดีก็เป็นตัวแทนแห่งความสุข ความสำเร็จ ความเจริญ บุญกุศล ความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเหมือนกับองค์พ่อพระพิฆเนศเลยครับ เทพแห่งความสำเร็จ ความสุขสมหวังดังปรารถนา มีความรัก มีครอบครัว มีความมั่นคง อุดมสมบูรณ์พูนสุข มีปัญญาดี มีสติ มีองค์ความรู้จริง รู้แจ้งสอบติด การงานก้าวหน้า เลื่อนขั้นขยับขยาย ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หมดหนี้สินหลุดพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ณเมตตามหานิยม คนอุปถัมภ์ค้ำชู ค้าขายดีสุดๆ เสริมโชคลาภมหาเฮงมหารวย สุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สนใจร่วมบุญจองด่วนได้ที่ ไลน์ แอดไซน์เกตเทวาหกห้า ทักว่าฝากดวงดาวพฤหัสบดีย้าย บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือน ปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิด โอนบูชาดวงแผ่นทอง วี ไอ พี มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และขอทุกท่านที่มาร่วมบุญร่ำรวยสุขสมหวัง อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ